สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่น้ำตกบ๋าหลวงนะครับหรือน้ำตกตาดโตนที่ตำบลห้วยยางอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับน้ำก็มีจำนวนค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับ น้ำเยอะไหม เยอะนะครับ และต่อไปครับจะพาไปดูถ้ำน้ำตกนะครับ เดี๋ยวมาตามกันไปดูเลยครับ อ่ะเดินไป
ตรงนี้เหรอ
เออ
ใช่ไหม
ใช่จ้า
รัก
ไป
เอียงขวาสบายเอียงซ้ายสบาย
อืม เรากำลังจะเข้าไปถ้ำน้ำตกครับ ในหนังอังกอร์ ว้าวถ้ำน้ำตก มาดูถ้ำน้ำตกนะครับท่านผู้ชม นี่ข้างหลังก็เป็นน้ำตก ครับข้างหลังนี้ก็เป็นน้ำตกไหลลงมาครับ น้ำตก
กลัวไปแล้วกลัว
กลัวเหรอ นี่ก็เป็นนะครับ ใต้น้ำตกนะ
ผมเขียนพยายามมากเลยอ่ะ
คล้ายๆ ชั้นหิน
เขาคนเขียนด้วย
อืม จะเดินข้ามสะพานไปนะครับ ครับ เดี๋ยวข้างหลังผมนะครับก็เป็นเด็กๆเล่นน้ำนะครับ วันนี้มันเสาร์นะครับเด็กๆค่อนข้างเยอะ นี่มาดูคิตตี้อ้วนนะครับอยู่นี้
มันเปียกอ่ะอยาก
อันเปียกไม่ต้องเล่นละ เรารอบข้างนะครับก็จะเป็นที่แคมปิ้งปล่องไฟนะครับการจัดงาน อ๋อเป็นลานกางเต็นท์ เดี๋ยว
เราจะใช้ทางลัดนะคะ ข้ามไปเลย ไปแล้ว
โอ้ หาแล้ว กินอะไรไม่รู้เนาะ
ต้องถ่ายรูปกับป้ายแสดงว่ามาถึง
อืม น้ำตกบ๋าหลวง จะลงไปเด้อ ตอนนี้แล้วครับเรากำลัง
ถ่ายแบบนี้